วันนี้นะพี่ๆก็จะพามาชม เหรียญมนพการนะครับ ท่านก๋งเตื่อนะครับ ชาวจังหวัดตราดไม่มีใครไม่รู้นะครับ ท่านก๋งเตื่อนะครับ เป็นเกจิบารมี2แผ่นดินไทยกัมพูชานะครับ ผมนะเป็นเหรียญมนพระกาฬนะครับ ชาวจังหวัดตราดนี่รู้กันทุกคนนะครับ จังหวัดตราด นี่นะครับ เดิมๆพร้อมกล้องนะครับ สวยๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ท่านก๋งเตื่อนะครับ หน้าตาท่านก็จะประมาณนี้นะครับ จำไว้ดีๆพี่ๆนี่นะครับ ท่านก๋งเตื่อนะครับ นี่นะครับ เป็นพระใหม่ครับ เป็นเกจิชื่อดัง จังหวัดตราดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านก๋งเตื่อนะครับ ชาวจังหวัดตราดจะไม่มีใครไม่รู้นะครับ เหรียญมนพระกาฬนะครับ นี่นะฮะเหรียญมนพระกาฬนะครับ มนพระกาฬข้างหลังก็จะเป็นหนุมาน เชิญธงนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อโค้ดนะครับ ตรงนี้จะต่อโค้ดนะครับ เนี่ยฮะโค้ดนะครับ นี่นะครับ นะครับ จังหวัดตราดนะครับ เนี่ยครับ ออกวัด คลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่ น่าจะวัดคลองจากหรือเปล่านะครับน่าจะวัดคลองจากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดต่อโค้ดด้วยนะครับ137นะครับ เลข1เลข3เลข7นะฮะ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับคมๆนะครับ นี่ครับ จังหวัดตราดไม่มีใครไม่รู้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ มีกล่องพร้อมเลยนะครับนี่นะครับ เหรียญนี้นะ